นี่แหละผมคิดว่าผมน่าจะได้จุดที่จะลงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ก้อนหินดูก่อนนะว่า ถ้าผมโยนก้อนหินลงไปเนี่ย น้ำแข็งมันจะแตกไหมเพราะว่ามันเสี่ยงมากเลยนะครับ การที่เราจะลงไปเดินบนน้ำแข็งนะครับ ถ้าผมตกลงไปเนี่ย มีโอกาสนะครับ ที่ผมจะขึ้นไม่ได้นะเพราะว่า พวกข้างล่างมันเป็นน้ำหมดเลยนะครับ ยังไงกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพราะว่าผมเสี่ยงมากเลยนะครับ ทุกคน ผมจะลอง test test ให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า เนี่ยครับหน้าหนาวเกาหลีมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะลอง test กันเลย โอเค อู้ แล้วผมจะรอดไหมครับ <laughs> ผมจะรอดไหมเนี่ย โอเค อู้ แล้วผมจะรอดไหมครับ <laughs> ผมจะรอดไหมเนี่ย ผมจะรอดไหมเนี่ย สวัสดีครับผมซาฮานะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทดสอบ ความหนาของน้ำแข็งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ สภาพอากาศตอนนี้ประมาณ ห้าองศานะครับ แล้วก็หลังจากที่หิมะตกไปเมื่อวานนี้นะครับ ไม่ใช่เมื่อวานสองวันที่แล้วนะครับ แล้วก็หิมะมันละลายนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ รอบๆก่อนนะครับ ว่ามันเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นคลองน้ำนะทุกคน นี่คือคลองน้ำหมดเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาทดสอบความหนาของน้ำแข็งนะครับ โดยที่ว่าผมจะเอาก้อนหินนะครับ ก้อนหินนี่นะก้อนหินลูกใหญ่มากเลยนะครับ ทุกคน ผมจะลองปาปาไปตรงโน้น ทีนี้ผมก็จะเอาไม้ไม้ทุบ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 นะทุกคน ว่ามันจะ ทะลุไหมว่ามันจะมีความหนาแค่ไหนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผมจะลองเดินลงไปนะทุกคน ครับตามผมมาครับทุกคนไป เฮ้ย นี่นะครับบ้านเรานี่ นี่รู้ไหมครับว่ามันคืออะไรครับ อันนี้มันเป็น ขี้ ขี้ของฟานนะครับ คือประเทศเกาหลีเนี่ยเขาจะมีแบบการอนุรักษ์พวก พวกสัตว์ป่าอะไรพวกนี้นะครับ เยอะมากเลยพวกนกเป็นน้ำอะไรนี่คือผิดกฎหมายบ้านเขานะครับ ถ้าเกิดว่า คนไทยนะครับที่อยู่ในเกาหลีเนี่ยไปยิงหรือว่าไปอะไรนี่คือห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ อันนี้คือไม่ดีนะครับ คือบ้านเขาเนี่ยเห็นแบบสภาพอากาศให้ดูสภาพอากาศภูมิประเทศรอบๆนะครับ ดูครับช่วงหน้าหนาวนี่คือ พวกหญ้าพวกต้นไม้อะไรพวกนี้มันจะ ไม่มีใบนะครับ ไม่ใช่ว่ามันตายนะทุกคน คือว่ามัน มันเจอสภาพอากาศที่หนาวเย็นมากนะครับ แต่ว่าพอหมดหน้าหนาวปุ๊บมันก็จะเริ่มขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้เป็นขี้ของฟานนะครับ แล้วก็ เจอบ่อยมากครับ อันนี้นะครับฟานนี่เจอบ่อยมาก คือประเทศเขามีมีฟานเยอะมากครับทุกคน เขาไม่กินกันนะไม่เหมือนบ้านเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเทสกันดูนะครับว่า เดี๋ยวผมจะเริ่มเริ่มเดินจากจุดโน้นนะครับ ผมอยากรู้ว่าน้ำแข็งเนี่ย น้ำแข็งว่ามันมีความหนาแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะลองเทสกันตั้งแต่จุดโน้นเลย โอ้โหนี่เยอะมากเลยนะครับ เป็นร่องรอยของฟานนะครับ นี่ครับเป็นขี้ของฟานแล้วก็นี่เป็นเป็น เล็บตีนของมันนะครับ ไม่ใช่เล็บตีนครับ มันเป็นรอยเท้าของมันนั่นแหละ ตรงนี้ดีไหม หรือว่าจะเอาตรงโน้นดี โอเคเนาะ โอ้
มันขึ้นเยอะว่ะ
นี่แหละผมคิดว่าผมน่าจะได้ จุดที่จะลงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสก้อนหินดูก่อนนะว่า ถ้าผมโยนก้อนหินลงไปเนี่ย น้ำแข็งมันจะแตกไหมเพราะว่ามันเสี่ยงมากเลยนะครับ การที่เราจะลงไปเดินบนน้ำแข็งนะครับ ถ้าผมตกลงไปเนี่ย มีโอกาสนะครับ ที่ผมจะขึ้นไม่ได้นะ เพราะว่า พวกข้างล่างเป็นน้ำหมดเลยนะครับ ยังไงกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพราะว่าผมเสี่ยงมากเลยนะครับ ทุกคน ผมจะลอง test test ให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า เนี่ยครับหน้าหนาวเกาหลีมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะลอง test กันเลย โอเค อู้ แล้วผมจะรอดไหมครับ <laughs> ผมจะรอดไหมเนี่ย
บาง ตรงนี้บาง
ก้อนหินก้อนเมื่อกี้นะครับ ผมปาลงไปปุ๊บมันจมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเคาะเคาะเคาะ อู้ตรงนี้ ผมคิดว่าถ้าผมลงไปนี่ผม ผมไม่รอดแน่เลยครับทุกคน ตรงนี้ผมว่ามันน่าจะบางแต่ไม่รู้ว่ามันเดินได้ไหมผมลองเอาไม้ทุบดูนะ มันก็ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าผมเดินนี่ ผมจะเดินจากจุดเนี้ยไปถึงจุดโน้นนะครับ เห็นไหมครับว่า ระยะประมาณ ยี่สิบเมตรได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินดูนะ โอเค ยังไงกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ กดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม ผมจะลองแล้วนะครับ อุ้ย ผมจะรอดไหมครับทุกคน เอาไงวะ ผมว่ามันเสี่ยงเกินไปอ่ะ
ตรงนี้ ตรงนี้บางเกินไม่ได้
ผมว่าเปลี่ยนจุดดีกว่านะครับเพราะว่าดูแล้วมันไม่น่าจะคุ้ม คุ้ม เอ้ย ตรงนี้ไม่ผ่านนะครับตรงนี้ความหนาไม่ได้นะครับเดี๋ยว โอ้นี่ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะครับคือไม่ได้เตรียมอะไรมานะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็แบบมันหนาวมากเลยครับทุกคน
ย้ายจุด
อันนี้ผมไม่ได้เตรียมการมาก่อนนะครับ ตรงนี้คือไม่ผ่านแล้วเดี๋ยวผมจะลองเดินให้ดูตรงนู้นดีกว่า โอ้ เปียกหมดเลยอะหนาวมากเลยตอนนี้เกิดมาผมยังไม่เคยหนาวขนาดนี้มาก่อนเลยครับทุกคน
นี่แหละ
นี่โอเคเดี๋ยวผมจะลองเดินตรงนี้ดีกว่า ผมว่าน่าจะได้นะ อันนี้นะครับ วิธีการเดินนะวิธีการเดินเราต้องย่องก่อนนะครับ ยังไงก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เมื่อกี้ตกน้ำไปแล้ว เออมันได้นะตรงนี้นะ นี่สังเกตดูนะครับสังเกตดูว่า มันจะมีเป็นสองชั้นเห็นไหมครับกล้องเห็นไหมไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะ นี่ครับอันนี้ ฝั่งรอบๆนี่มันมันแข็งอยู่นะแล้วก็ฝั่งเนี้ยมันเป็นอีกชั้นหนึ่งผมว่าถ้าผมลงไปตรงเนี้ยผมไม่น่ารอดว่ะผมลองวิ่งดูนะเดี๋ยวผมจะลองวิ่งดู โอ้ได้อยู่ครับทุกคนสุดยอดมากเลยครับ โอ้นี่มันหนาวมากเลยนะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีแค่นี้นะครับเพราะว่า คุ้มแล้วแหละ คุ้มมากนะ <laughs> ว่าตกน้ำไปแล้วเมื่อกี้ กะว่าแบบจะเดินให้ ทุกคนได้ดูนะครับว่ามันแบบมีความหนามากไหมครับ คือสรุปว่า ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านไม่ผ่านเพราะว่าอุณหภูมิไม่ได้นะทุกคนเนาะวันนี้ผมก็มา test นะครับ test การเดินบนน้ำแข็งให้ทุกคนได้ดูนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ